ฉบับเต็ม อันนี้เป็นงานเป็นการไม่เล่นนะนี่ อันนี้ตัวนี้ทำให้ก็ ถึงอันนู้นตัวต้นแบบ ตัวนี้ก็ยาวตัดสั้นโต ไม่พอรัด ไอ้ตัวนี้ของผมเอง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เนี่ยครับ ก็เตี๋ยวปลากับตุ้งอะไรแบบนี้ แต่นี่ของเขาทำให้ก็สวยของผม การใช้งานก็สะดวกกว่า สวิตช์ได้ก็อยู่ที่เท้า เนี่ยครับ นี่สวิตช์นะ นี่ ตัวตี ใช่ที่นี่ นี่สวิตช์นะ เนี่ยครับ ถึงถังไอ้ตัวเครื่องข้างหลังผมไม่ได้ยึดที่ ผมก็เลยเอาถังน้ำทับไว้ เพื่อให้น้ำหนักมันกด ไม่งั้นมันจะบัด นี่สวิตช์นะ ตัวตีนะ ชาติน อันนี้ยกตึงทับ เหยียบ ยก ถึงอันนี้ยกขึ้นยกลงได้ เหยียบสาตรงไหนก็กดเอา